สวัสดีค่ะพ่อพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ Hoy domingo เนาะ ตะสั่งตะสั่งจักสิมาห้องเนี่ยนะนะแน่ จิตมึงเราสิเอามีดมาตำโทรศัพท์ให้ล่มอย่ามายุ่งเลยบ่ต้องมายุ่งโอ้ยคนอัดวิดีโอตะสั่งเลย <laughs> สามี เพิ่นหยอกค่ะมาค่ะโอ้ยเห็นแต่จานเปล่า พักมาก่อนนะคะเนาะ พักก่อนพักก่อน พักมีซ้ำนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เสียว ไปซื้อกะย่านถือใบสั่งป่นปลาค่ะ ป่นปลา แล้วก็ อบหมูค่ะ หมูไอ ซี่โครงหมูนะคะเนาะ
Rubio.
<laughs> บักรูบิโอนี่ค่ะ อยู่ตรงนี้
อะไรเนี่ย
ฮะ ป่นแล้วก็ ใส่จังสีไว้นะคะก็ปิดผ้าปิดเอาไว้ อึ๊บ ข้าวเหนียวร้อนๆเบิ่งเอา น้ำมัน ทามือก่อน น่ะ น่ะ มันยังไม่ ติดมือ มาค่ะ
<laughs>
ซี่โครงหมูค่ะ Guck mal. Da haben wir angebraten, baby.
โอ้ ไปเลยไปเลย ไปยะโส <laughs> สามีค่ะ กินจนตรงขามแล้วไม่หยอก ไม่ใช่ท่าทางหยอกโอ้ยจะสั่งก็สั่ง อันนี้ตัดออกอะไรเครื่องหนึ่งปกติมันยาวสิเลย ตัดออกเครื่องหนึ่งมันก็เลยเหลือแต่ หมอนอ่อนมัน เมนโต เมนโต อันเมนโต แล้วมีเป๊ปซี่มัส por favor.
วันที่ 11 เดือนหน้า รัฐบาลอาจจะเริ่มเปิดแล้วครับ เปิดให้คนไปเฮ็ดงาน เบิ่งก่อน <laughs> ใจเย็นบ่ เริ่มเปิดให้คนไปเฮ็ดงานแล้ว แม่คาซีสัญญาณอยู่ <laughs> นี่ให้การหนวดเนาะ ข้างล่าง เทน้ำให้ ทำไมเยอะไอ้เสร็จปะ โอ้ย <laughs> นี่ของควายเหรอ โอ้ยเนาะ กินแล้วก็นอนนอนกินอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เชื่อบ่ เขาให้ออกไปซื้อกับข้าวได้หนึ่งคน แต่ละคนนะเขาก็บอกให้อยู่ไกลกันเนาะ ให้ห่างกัน เชื่อบ่แม่บ่เคยบ่ลงไปเลย หยุดตั้งแต่วันที่ 5 หยุดตั้งแต่วันที่ 5 พุ่นแหละ ยาวมาเลย ตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนจนเท่าทุกวันนี้ยังไม่ลงไปข้างล่างเลย เหมือนติดคุก <laughs> จังว่าคนเขาติดคุกหลายๆปีนะโอ้ยเนาะเขาคือสิปรับสภาพแต่ละ ขนาดห้ายุงเสียแค่เดือนกว่าเองนะ ยังรู้สึกโอ้ย เริ่มกระวนกระวาย <laughs> เริ่มอยากแบบว่า อยากลงไปข้างล่างแล้ว อยากไปเฮ็ดงานแล้วใช่ไหม ว้าย กระดูกหมูอ่อนค่ะ เฮ็ดให้ลูกให้สามี ลูกกับสามีเราบ่กินเราบ่ยำกระดูกอ่อนเรากินแต่เนื้อมัน อยู่นี่แม่ก็ล่ะถามแฟนอยู่ เลือกเป็นค่ะ มาบอกแล้วเขาแจกข้าวแจกน้ำสินะ แจกข้าวแจกน้ำให้ คนที่ว่าบ่มีบ้านบ่มีอิหยังอยู่ แจกขนมแจกไอ้ ขนมปังจังซี้นะ แฟนไม่ว่าบ่ฮู้ <laughs> สงสัยเขาสิแจกอยู่โบสถ์ ให้คนไปต่อคิวเอาอยู่โบสถ์เพราะว่าโบสถ์มันสิแบบว่า เขาสิแบบว่ามีโบสถ์คล้ายๆว่าเฮ็ดให้ เฮ็ดแนวกินให้คนบ่มีบ้าน บ่มีหยังซี้นะแต่ว่า รัฐบาลอยู่นี่เขาอพยพคนไม่มีบ้าน ไปไว้ อยู่หม้อง กรมทหารจั่งซี้นะ โทษค่ะ จั่งว่าแม่ก็ถามแฟนอยู่ว่า หม้องใดเขาไอ้แบบว่าไปแจกแนวกินจั่งซี้นะ แฟนว่าเป็นหยัง <laughs> เจ้ามาถามข้อยอิหยังว่าซั้น โอ้ว่าซั้นว่าอยากไปซื้อขนมปังมาเฮ็ด มาเฮ็ดขนมปังมาใส่แซนด์วิชใส่หยังเอาไปแจกคนจั่งซี้นะเฮ็ดบ่หลายดอกแต่ก็เราพอไปแจกจั่งซี้นะเฮ็ดสัก 100จั่งซี้นะขนมปังกับแซนด์วิชกับแฮมกับหยังสิเฮ็ดไปแจกอยากเฮ็ดไปแจกเขาจั่งซี้นะ แต่ว่าลาวบ่รู้ว่าสิไปแจกไสลาวว่าโอ๊ยไปสุ่มสี่สุ่มห้าเขาสิให้ใบสั่งเจ้าว่าซั้นเขาบ่ให้ลงจากบ้านก็เลยเนาะ แต่เขาก็มีแนวหม้องกินล่ะค่ะมีคนไปแจกอยู่ค่ะ มีหม้องไปรับนะรับแนวกินนะ พี่น้อง ข้าวเบิดบักหลายหนึ่ง คำสุดท้าย นะคะนะไปแล้วค่ะ